ฮือฮาทั้งงาน นางเอกช่องวันโผล่เซอร์ไพรส์แพทริกกลางห้าง คู่นี้สนิทกันมาก กลับมาไทยพบปะกับแฟนคลับในรอบ สาม ปีเลยก็ว่าได้สำหรับแพทริคณัฐวรรธ์ ฟิงเลอร์ หรือแพทริกอินทูวันโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม แพทริกได้มีโปรโมทงานแฟนมิทติ้งที่ห้างดัง และมีนางเอกช่องวัน สามสิบเอ็ด วิววรรณรส ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนแฟนมิทติ้งครั้งนี้ ขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับแพทริกด้วย โดยวิวซึ่งเป็นพี่สาวคนสนิทได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นถึงน้องชายว่า เมื่อวานไปหาน้องในฐานะผู้สนับสนุนการจัดงาน Hashtag Patrick One Fan Meeting in บี เค เค ระหว่างที่มองน้องบนเวทีมีความรู้สึกหนึ่งเกิดขึ้นมาในใจ น้องโตขนาดนี้แล้วนะทุกคน เติบโตทั้งร่างกาย จิตใจและหน้าที่การงาน ดีใจกับน้องมากๆที่ได้ทำตามความฝัน และได้ประสบความสำเร็จมาถึงตรงนี้ได้ด้วยความตั้งใจของน้อง มีคนรักน้องเยอะแยะเลย จะเฝ้าดูการเติบโตของน้องไปตลอดนะ ก้าวไปอีกไกลๆเลย สู้ๆครับ น้องพี่เก่งมาก at into one underscore underscore Patrick ขอบคุณรูปสวยๆ จากเจ้าของปลาดาวทุกคนที่ส่งมาให้ใน Twitter นะคะ ขอบคุณเจ้าปลาดาวเมื่อวานนี้ที่ทักทายน่ารักกับพี่วิวมากๆเลยค่ะ